ค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะ เลย อาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำแล้ว เย็นมากหูซาบซาบ เย็นมากคือแบบสดชื่นอะเรารู้สึกว่าโฟมล้างหน้าเขาก็แลดีมากนะ หมายถึงว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยอยากเอามือไปสัมผัสหนังหน้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่อยากแตะอะไรอะพอเวลาปั๊บมันก็คงจะเข้ากับทฤษฎีที่บอกว่าเป็นฟิล์มบางๆอะนะเป็นไปได้อันเนี้ยนะ ด้วยว่ามันตรงด้วยไงกับเรื่องสิวด้วยก็ใช่อ่ะ ก็เลย drop ตรงนั้นไว้ drop ตัวไอ้ โฟมอะสำหรับ Eucerin ที่ช่วยผิวพรรณ เข้าใจไหม ก็บ่ได้ห่วงชวนให้ยังวุ่นวาย The Sims เนี่ยนะ มีคนร้อง ข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นคือกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นใจอีหลัง <laughs> ไม่ได้หรอกค่าจ้างฉันแพงเพราะฉันใช้ความพยายามในการพูดไม่ใช้ความทรมานในการพูดไม่ใช่ความอดทน ไม่ใช่เหมือนคนทั่วไปที่พูดนะ พูดจากความทรมาน <laughs> ก็เลยไม่เข้าใจว่า มันจะได้อะไรอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ต้องพูดเพราะว่า ไม่พูดก็ไม่ได้อะไรอ่ะต้องอยู่แต่บ้านทั้งชีวิตมัน ยาก <laughs> อยู่ไม่ได้หรอกครับอยู่แต่บ้านทั้งชีวิต จะอยู่ได้ไงเพราะว่า เคยทำมาหาแดกได้ไง อ๋อเข้าหลายรอบแล้วโรงเรียนอ่ะเข้าแล้วก็ออกมาออกมาตลอดเลย ความประพฤติจัดอยู่ว่าดี <laughs> ทุกอย่างดีแค่ว่ามีหูเนี่ยแหละที่ไม่ดี ก็เลยลงเลย drop เลย ก็ไปเข้าที่นู่นไปเข้าเทคโนก็เข้าไม่จบ เข้านี่แบบสยามก็ไม่จบ และเกรดเฉลี่ยที่ออกมานะ3 up นะจ๊ะคือ4อะไม่แขวแน่ถ้ากูถ้านี่ขนาดว่ากูมีหูทิพย์กูยังเรียนขนาดนี้เลยนะ แล้วไม่อยากพูดเลยจริงๆอะ มึงดูหน้าตากูด้วย แหม เฮ้อ <laughs> ไม่ได้เหมือนพวก ไม่มีอะไรหรอก ฉันจะพูดอะไรให้ฟังวะ อ๋อเรื่องผลิตภัณฑ์อาบน้ำใช่ไหม ใช้เหมือนเดิมแต่ใช้ไอตัวที่เป็นขัดก็ค่อยๆไปก็ดีอะสำหรับแบบมันจะนุ่มหน่อยนะฟองไอถ้าเป็นฟองน้ำก็จะมีผ้าขาว คือผิวฉันอะมันเหมือนบ่งบอกว่าอยากแต่งงานมากจริงดิ บาบา <laughs> แต่ผิวจะดีอะ ไม่อยากรวยไม่อยากแต่งงานอยากมีเงิน <laughs> เข้าใจมา โดนหลอก แต่ถ้ามีเงินก็แต่งงานได้ดิ <laughs> มันคิดกับอายจะได้ก็มาบอก